นี่แต่ละพื้นที่ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องผลผลิตทางการเกษตรที่แตกต่างกันโดยเฉพาะพันธุ์ทุเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ละที่ก็จะมีพันธุ์แตกต่างกันออกไปนะครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนเลยทุเรียนไทยอร่อยแน่นอน
อืม อร่อยติดอันดับหนึ่งของโลกเลย
ใช่แต่ทีนี้ครับเรื่องของทุเรียนเหมือนกันแต่คุณป้าท่านนี้คุณยายท่านนี้ครับโดนขโมยทุเรียน
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เหลือไว้รองเท้าไว้ต่างหน้าครับ พันตำรวจตรีเกรียงศักดิ์รักษาสารวัตรสอบขอไปครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ตะกั่วทุ่งพร้อมด้วยตำรวจชุดสายตรวจเข้าพบคุณยายเพกเปียนบุญยืนอายุ แปดสิบห้า ปี และนางอุไรโชติกามาศอายุ หกสิบ ปีนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับสี่ หมู่สอง ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยตัดทุเรียนหมอนทองภายในสวนผลไม้ใกล้บ้านนะครับทิ้งไว้เพียงรองเท้าแตะฟองน้ำสีขาวฟ้าไว้ให้ดูต่างหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ประสานให้เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.ตะกั่วทุ่งพร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบเก็บข้อมูลและพยานหลักฐาน ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับขณะที่ยายเพกเปียนบอกว่ารู้สึกช้ำใจที่คนร้ายเข้ามาขโมยทุเรียนหมอนทองที่ตนเองตั้งใจดูแลเป็นอย่างดีเพื่อที่จะได้นำขายนำรายได้มาเลี้ยงชีพในยามชราครับ
ซึ่งนางอุไรโชติกามาศนะคะ ลูกสาวของคุณยายก็เปิดเผยว่าตนเองนั้นได้มาดูแลคุณแม่แล้วก็ดูแลสวนผลไม้ทุกวัน ก็จะเดินไปดูทุเรียนหมอนทองที่อยู่ท้ายสวนริมลำคลองหลังบ้าน แต่เมื่อคืนของวันที่ สิบ มิถุนายน ตนเองมีธุระกลับไปนอนที่บ้านในตำบลโคกกรอย เมื่อกลับมาถึงในช่วงก่อนเที่ยงนะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ก็พบว่าทุเรียนที่อยู่บนต้นโดนขโมยไปแล้ว เก้า ลูก จากทั้งหมด ยี่สิบสาม ลูก ซึ่งแต่ละลูกนะคะ ก็มีผลโตได้ที่อายุใกล้แก่จัดจะตัดได้อยู่แล้วนะคะ ขณะที่เดินตรวจสวนผลไม้พบว่าคนร้ายได้ทิ้งรองเท้าแตะไว้ให้ดูต่างหน้าหนึ่งคู่ ขนาดเบอร์ สิบเอ็ด บนพื้นรองเท้านะคะ ก็มีการทำเครื่องหมายส่วนตัวไว้ด้วยค่ะ
ส่วนในพื้นที่นั้นนะครับพบว่ามีพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับได้สูญหายเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นขี้ยางปั๊มน้ำมันหน่อไม้มะนาวทุเรียนและก็ผลไม้ต่างๆจึงอยากขอวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ